สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมบ้านสร้างใหม่พร้อมสวนผลไม้นะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่น้ำประปาไฟฟ้าครบนะคะ เหลือแต่เก็บรายละเอียดด้านนอกนะคะ มี1ห้องนอน1ห้องน้ำ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลหนองยะไซอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ตามโฉนด1ไร่ ขออภัยค่ะ3ไร่1งาน เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ราคาขาย 1,350,000 บาทนะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะ 100 เมตรนะคะ ด้านข้างลึกประมาณ 50 เมตร อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น 65 เมตรนะคะ ด้านหลังก็ติดทางสาธารณะคู่ขนานกันเลยนะคะ 100 เมตรเช่นกันค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดแล้วนะคะ น้ำประปาไฟฟ้า มีบ่อน้ำเล็กๆสำหรับทำเกษตร1บ่อนะคะ เพื่อนบ้านมีแล้วนะคะ เราทำรั้วลวดหนามมาแล้วนะคะ ในสวนนะคะจะมีกล้วย มีลำไย มีน้อยหน่ามะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ทางเป็นทางสาธารณะ มีไฟฟ้าส่องทางด้วยนะคะ มีไฟส่องทางนะคะ ตรงนี้ห่างจากถนนลาดยางเข้ามาเพียง 200 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากโรงพยาบาล ตลาดนัด หนองยาไซนะคะ เพียง 5 กิโลเมตรนะคะ เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกต 135 กิโลเมตร เจ้าของต้องการขายเพราะว่าท่านต้องขับรถมาดูที่ทุกอาทิตย์นะคะ ไม่มีคนขับรถให้ก็เลยอยากให้คนมาดูแลแทนต่อนะคะ ราคาขายไม่แพงเลยนะคะ 3 ไร่ 1 งาน 1,350,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ หิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลยนะคะ อันที่เห็นก็คือแท้งน้ำประปานะคะ ของหมู่บ้าน เรามีเพื่อนบ้านครบแล้วนะคะ ค่ะสนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร 091-009-6124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ